MiharuBKK ร้านญี่ปุ่นสุดปัง ความอร่อยแฝงตัวกลางซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ติดกระแสอินเทรนด์ใครๆก็ต้องมา ชวนพี่สาวมาเมา มากินข้าวปูวาตาริหม้อหิน เป็นเมนู seasonal ของ Miharu รังสรรค์โดยเชฟชาวญี่ปุ่น เสิร์ฟข้าวราดมันปูวาตาริแบบเข้มข้น คลุกเคล้าในหม้อหินร้อนๆ ส่งเสียงและกลิ่นหอมเย้ายวนมากๆคลุกข้าวแล้วจี่จนเป็นข้าวตัง เสิร์ฟให้กินร้อนๆ ได้รสสัมผัสกรุบกรับ คนชอบกันมาก มีหลายร้านลอกเลียนแบบ แต่ก็ไม่เหมือน อยากสัมผัสความอร่อยแท้ดั้งเดิมต้องมาที่นี่ มีให้บริการแค่วันละ สิบ ชุดเท่านั้น พร้อมโปรจาก สามพัน ลดเหลือ พันห้าร้อย กินคู่กับซุปปูวาตาริใส่เนื้อปูมาเน้นๆ รสชาติเข้มข้นซดแล้วชื่นใจอย่างแรง เมนูนี้ขนมปังมันปู ใส่เนื้อปูมาล้นๆ นำมาโปะมาป้ายบนขนมปังแล้วกินคู่กัน อร่อยอร่อย ขอแนะนำอีกเมนูที่น่าสนใจ ปอเปี๊ยะครีมปูวาตาลิ รสชาติมีความนวลหอมอร่อยสไตล์ญี่ปุ่น ปิดท้ายด้วยเมนูเกี๊ยวซ่าปูวาตาลิ มีความกรอบนอกนุ่มใน นี่คือ ห้า เมนูปูวาตาลิของอร่อยซีซั่นนี้ที่ให้ความอร่อยแบบฉ่ำๆ